สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนค่ะพบกับ Baantiwa อีกเช่นเคยค่ะวันนี้เรามาทำซาลาเปากะทิใบเตยนุ่มๆหอมๆกันค่ะ ซาลาเปาวันนี้เป็นสูตรที่ทำง่ายมากๆเลยนะคะไม่ต้องนวดแป้งให้ยุ่งยากค่ะ สูตรนี้จะทำเป็นรสใบเตยทั้งตัวแป้งและตัวไส้ตัวแป้งขนมจะมีความนุ่มฟูมากๆค่ะส่วนตัวไส้ขนมจะเป็นไส้สังขยาใบเตยวันนี้จะทำเป็นสูตรเจไม่ใส่ไข่นะคะเพื่อนๆที่ทานเจสามารถทานได้เลยค่ะเราไปดูส่วนผสมและวิธีทำกันเลยดีกว่าค่ะ เรามาเริ่มทำน้ำใบเตยกันก่อนค่ะโดยการนำใบเตยประมาณ1กำมือมาล้างทำความสะอาดจากนั้นหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ นำเข้าเครื่องปั่นจากนั้นเติมน้ำเปล่าจำนวน300 มิลลิลิตรจากนั้นนำไปปั่นให้ละเอียดค่ะ นำใบเตยที่ปั่นละเอียดแล้วมากรองด้วยตะแกรงตาถี่ถ้าเพื่อนๆมีผ้าขาวบางสามารถใช้ผ้าขาวบางได้ค่ะก็จะได้น้ำใบเตยเข้มข้นแบบนี้ค่ะจากนั้นนำมากรองด้วยตะแกรงตาถี่อีกครั้งหนึ่งเพื่อให้มีความเนียนละเอียดมากยิ่งขึ้นค่ะ มาเริ่มทดสอบยีสต์เพื่อที่จะทำแป้งซาลาเปากันค่ะโดยนำน้ำใบเตยจำนวน 80 มิลลิลิตรใส่ลงไปในชามผสมเติมกะทิจำนวน 50 มิลลิลิตร น้ำตาล 20 กรัม ยีสต์ครึ่งช้อนชาจากนั้นคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันและพักไว้ 5-10 นาทีค่ะ ในระหว่างรอเรามาทำไส้สังขยาใบเตยกันค่ะโดยการนำน้ำใบเตยจำนวน 80 มิลลิลิตรใส่ลงไปในหม้อสำหรับกวนเติมกะทิจำนวน 50 มิลลิลิตร เติมความหวานด้วยน้ำตาลจำนวน 40 กรัม ความหวานสามารถปรับเพิ่มหรือลดได้ค่ะ เติมเกลือนิดหน่อยนะคะ แค่ปลายช้อนเล็กๆ เติมแป้งสาลีอเนกประสงค์จำนวน 25 กรัม จากนั้นใช้ตะกร้อมือคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากัน และนำไปกรองด้วยตะแกรงเพื่อให้ส่วนผสมมีความเนียนละเอียดมากยิ่งขึ้นค่ะ นำหม้อขึ้นไปตั้งไฟและเปิดไฟปานกลาง จากนั้นใช้ตะกร้อมือกวนส่วนผสมไปเรื่อยๆ แบบไม่หยุดค่ะ เมื่อกวนส่วนผสมไปสักพักส่วนผสมจะเริ่มข้นและมีสีเข้มขึ้นแบบนี้ค่ะ กวนต่อจนส่วนผสมเริ่มมีสีเขียวใสและวาว จากนั้นปิดไฟได้เลยค่ะ ยกหม้อออกจากเตาจากนั้นกวนไปเรื่อยๆจนกว่าส่วนผสมจะคลายร้อนและไส้ขนมก็จะเซ็ตตัวดียิ่งขึ้นค่ะ จากนั้นเรามาทำแป้งซาลาเปากันค่ะ ยีสต์ที่เราทดสอบไว้จะมีฟองแบบนี้นะคะ แบบนี้คือใช้ได้แล้วค่ะ จากนั้นเพิ่มความหวานด้วยน้ำตาลจำนวน 30 กรัม เกลือนิดหน่อยนะคะ แค่ปลายช้อนเล็กๆ น้ำมันพืชจำนวนครึ่งช้อนโต๊ะ จากนั้นคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ เมื่อส่วนผสมเข้ากันดีแล้ว จากนั้นนำแป้งสาลีอเนกประสงค์จำนวน 120 กรัม ร่อนลงไปในชามผสมค่ะ ถ้ามีแป้งสาลีให้ใช้แป้งสาลีค่ะ แป้งสาลีจะมีความเบามากกว่า และการร่อนแป้งจะทำให้แป้งมีความเบา ทำให้ซาลาเปามีความฟูมากยิ่งขึ้นค่ะ จากนั้นใช้ตะกร้อมือคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันจนไม่เหลือฝุ่นแป้ง ใช้ไม้พายปาดที่ขอบของชามผสม และก้นของชามผสมเพื่อให้เข้ากันดีอีกครั้งหนึ่งค่ะ จากนั้นพักแป้งไว้จนแป้งขึ้นฟูเป็น2เท่าประมาณ1ชั่วโมงค่ะ โดยการปิดฝาไว้ไม่ให้โดนอากาศ เมื่อแป้งขึ้นฟูเป็น2เท่าใช้ไม้พายคนแป้งเพื่อไล่ฟองอากาศและลดกลิ่นยีสต์ค่ะ จากนั้นเรามาเตรียมอุปกรณ์สำหรับนึ่งกันค่ะ โดยการใช้ถ้วยน้ำจิ้มขนาด 8 เซนติเมตรทาน้ำมันพืชบางๆ และตักส่วนผสมของแป้งลงไปที่ก้นถ้วยเล็กน้อยก่อน จากนั้นตักไส้สังขยาลงไป โดยการใช้ที่ตักไอศกรีมขนาด 3 เซนติเมตรในการตวงไส้ จากนั้นใช้ไม้พายกดลงไปเล็กน้อยค่ะ จากนั้นตักส่วนผสมของแป้งปิดไส้ไว้ให้มิดค่ะ แป้งซาลาเปาสูตรนี้เป็นสูตรเล็กๆนะคะ สามารถทำในถ้วยน้ำจิ้มขนาด 8 เซนติเมตรได้ทั้งหมด 4 ชิ้นค่ะ เพื่อนๆที่ต้องการจะทำมากสามารถเพิ่มปริมาณได้ตามสัดส่วนค่ะ หลังจากนั้นเขย่าถ้วยเบาๆเพื่อไล่ฟองอากาศ จัดลงซึ้งและนำไปนึ่งได้เลยค่ะ ถ้าต้องการให้แป้งซาลาเปาฟูมากยิ่งขึ้น ให้พักแป้งไว้ 5-10 นาทีก่อนนำไปนึ่ง โดยการนึ่งด้วยไฟแรงเป็นเวลา 15 นาที ปิดฝาไว้ตลอดระยะเวลาการนึ่ง ระวังไม่ให้ไอน้ำหยดลงที่หน้าขนม พอครบเวลานำขนมออกมาพักให้คลายร้อน และนำออกจากถ้วยได้เลยค่ะ ซาลาเปาที่นึ่งเสร็จใหม่ๆแบบนี้มีความหอมใบเตยมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ ที่สำคัญสูตรนี้ทำง่ายมากๆเลยค่ะ ไม่ต้องนวดแป้งให้ยุ่งยาก ก็จะได้ซาลาเปาที่มีความนุ่มๆฟูๆ และมีความหอมมากๆเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะซาลาเปากะทิใบเตยไส้สังขยา เพื่อนๆลองนำวิธีนี้ไปทำดูนะคะ ทำไม่ยากเลยค่ะ ทำได้ง่ายๆที่บ้านกันเลย ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชม ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ และเพื่อเป็นกำลังใจให้ Baantiwa ได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ และพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ